พานกออกฝึกใหม่ นกอายุกรง 12 เดือน สามต้นครับ วันนี้ ไม่ขันให้เลยครับ มากับท่านอาจารย์ นกท่านอาจารย์ก็ไม่ขัน ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว อย่าดิ้นนะ อย่าดิ้น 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 ไม่ได้ขันให้สักคำเลยครับ ฝึกนก พานกออกฝึกใหม่นะครับ อายุกรง 12 เดือนนะครับ ครับ นกหนึ่งกุกเสียงกลางครับ ขอตัวเก็บนกก่อน กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวคราวหน้าออกฝึกใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับอาจารย์ สวัสดีครับ